ต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่าเป็นซิลิโคนเหลว ถ้าย้อนกลับไปได้ <laughs> ก็คิดว่าเออเราก็เสียเงินครั้งเดียวทำจมูกที่ดีๆไปเลยน่าจะดีกว่า อ่าสวัสดีครับแชมป์ครับทำตาสองชั้นนะครับแล้วก็เสริมจมูกเสริมคางนะครับด้วยความที่เราทำงานธุรกิจออนไลน์แล้วมันต้องเห็นรูปเห็นอะไรต่างๆของเราอย่างเงี้ยครับเออเราเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเออทำให้มันปกติได้ก็น่าจะดีกว่าคือเรากลัวการทำจมูกเราก็เลยรู้สึกว่าเออการฉีดฟิลเลอร์ต่างๆเนี่ยมันน่าจะง่ายแล้วก็ตอนแรกที่เราเข้าใจว่าว่ามันเป็นอ่าฟิลเลอร์แต่จริงๆแล้วมันเป็นซิลิโคนเหลวก็มีเพื่อนที่เคยทำกับอาจารย์สรันแล้วเราผลลัพธ์ออกมาดีเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาปรึกษากับอาจารย์สรันนะครับแต่ทีนี้ในขั้นตอนของการเอาออกอ่ะคุณหมอเขาก็เลยแนะนำว่าให้เราเสริมไปเลยเพราะว่ามันก็ต้องผ่าตัดอยู่แล้ว ผมไม่ได้ต้องการจมูกที่มันโด่งหรือว่าพุ่งมากเออเราต้องการที่มันค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติคุณหมอก็เลยแนะนำให้เราใช้เทคนิค open แต่ว่าใช้เป็นกระดูกอ่อนหลังหูพอหลังหลังจากการแก้จมูกกับอาจารย์สรันไปเนี่ยรู้สึกว่าจมูกมันคมขึ้นตามันเข้าที่ขึ้นหรือว่าเรื่องคางครับเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาออกกล้องต่างๆเนี่ยมันจะเข้าที่หรือว่ามันจะรับกับรูปหน้ามากขึ้นนะครับผมว่ามองว่าสำหรับการแก้จมูกหรือการทำจมูกเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเราก็ควรจะศึกษาหาความรู้ให้ดีว่าหมอท่านนั้นมีประสบการณ์มาอย่างไรนะครับเพราะว่าผมก็อยากให้การทำจมูกครั้งนี้ของผมเป็นครั้งสุดท้าย Your look your future.
Wansiri Hospital.